Breaking news พบแมลงประหลาดก้นสั่นไม่หยุด นักวิทยาศาสตร์กำลังเร่งศึกษาว่าคือแมลงชนิดใด แต่พอดูใกล้ๆ เอาตัวแม่
แมลงกระดกเด้งดกเด้งดกเด้งดกกระดกเด้งดกดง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 กระดกเด้งดกเด้งดกเด้งดกกระดกดกแมลงก้อนกระแมลงกระดกเด้งดกเด้งดกเด้งดกกระดกเด้งดกดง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 กระดกเด้งดกเด้งดกเด้งดกกระดกดกแมลงก้อนกระดก
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆ และสัมภาษณ์เขากันค่ะ
มันสะเทือนค่อยๆขยันห้ามไม่ไหวช่วยหน่อยแค่ใครก็ได้ ขึ้นและลงจึงและดงก้นมันสายไม่โยกกันไหม I don't know, I don't know, I don't know, I don't know มันจะดกดกดกขึ้นและลง มันแรงแรงกระโยงกระโดงมันจะยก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 เธอกดหรือเปล่ากดหรือเปล่ากดหรือเปล่าคะเด้งเด้งแบบไปจนเริ่มปวดหัวเขาละเริ่มทำไม่ได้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 